ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนตลาดเก่ากลางเมืองลพบุรีต้องระดมรถดับเพลิงกว่า ยี่สิบ คัน โดยใช้เวลาเกือบ หนึ่ง ชั่วโมง จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดสาเหตุค่าเสียหายระหว่างการตรวจสอบครับ ช่วงเที่ยงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรท่าหินได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้กลางชุมชนตลาดเก่าอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ถนนพระราม ชุมชนตลาดล่าง เขตเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี จึงได้ประสานรถบรรทุกน้ำและรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองลพบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นข้างเคียง หน่วยทหาร และของมูลนิธิร่วมกตัญญูลพบุรีกว่า ยี่สิบ คัน เพื่อสกัดไม่ให้เพลิงลุกลามไปติดบ้านเรือนประชาชนข้างเคียง ให้อยู่ในวงจำกัด พร้อมกับรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาทราบ ได้มาอำนวยการดับเพลิงและเดินทางมายังจุดที่เกิดเหตุ ซึ่งมีนายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พันตำรวจเอกอาสารถมยา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสำหรับในจุดที่เกิดเหตุนะครับ พบว่าต้นเพลิงเป็นบ้านที่อยู่ในซอยแคบ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องจัดการจราจรไม่ให้รถวิ่งสวนทางมา เพื่อให้รถดับเพลิงเข้ามาทำการดับเพลิงได้สะดวก และพบว่าชาวบ้านนะครับได้มีการขนย้ายสิ่งของกันวุ่นวาย โดยทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับได้ใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมง สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในวงจำกัดจากการตรวจสอบเบื้องต้นทราบว่าต้นเพลิงได้เกิดที่ห้องแถวจำหน่ายเครื่องจักสานชื่อร้านศิวสถาน มีนายวิเชียรศิวะบวร อายุ แปดสิบสี่ ปี เป็นเจ้าของเป็นอาคารตึกเก่าเลขที่ สี่สิบเอ็ด เพลิงได้ไหม้ที่ชั้นสองของตัวอาคาร จากนั้นไฟได้ลุกลามไหม้ไปติดบ้านข้างเคียงอีกสองคูหาได้รับความเสียหาย ขณะเกิดเหตุเจ้าของร้านและคนงานอยู่ที่ชั้นล่าง มีบ้านข้างเคียงวิ่งมาบอกว่าไฟไหม้ชั้นบน ก็ได้รีบวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมาสำหรับสาเหตุและค่าเสียหายในการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ อยู่ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ จากการเปิดเผยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ที่ยังอยู่ในอาการตกใจ ทราบว่าเพลิงได้ลุกไหม้มาจากบ้านที่อยู่ภายในซอย จากนั้นนะครับก็ได้ตะโกนขอความช่วยเหลือ และแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาทำการควบคุมเพลิง ซึ่งถือได้ว่าโชคดีที่ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้มาอย่างรวดเร็วทำให้ไฟไม่ลุกลามไปมากกว่านี้ครับ
พอดีคนมันไม่เยอะแล้วเข้ามาดึงตู้ดึงตู้ช่วยกันออกไปมาได้บ้างเนี่ย มาดึงตู้ตู้มากองไว้ได้เนี่ย เพราะเราเพราะว่ามันควันมันอยู่ข้างหลังไงข้างหน้ามันยังไม่มีตอนแรกอะที่ว่า
ตอนนั้นเราไม่อยู่
ไม่อยู่ค่ะเพราะว่าจะไปดูแม่หมายถึงว่าเมื่อคืนแฟนไม่สบายแล้วเอากลับโรงพยาบาล
แต่ก็กลับมาทัน
ทานค่ะทาน
ทันพอดีเอาของออกจากบ้าน
ทานพอดี ค่ะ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 
แล้วไฟก็ลามถึงบ้านเรา
ว่าดำทั้งหลังนะคะ
คือไฟมามาจากข้างหลังบ้าน
ใช่ใช่
ครับ
ทั้งหลังทั้งข้างด้วยเลยนะตอนเนี้ย
เอา
บ้านข้างหลังก็ทำงานอะไรครับ
มันเป็นปูนหมดแล้วค่ะมันเป็นธนาคารอะไรมันมันโปกปูนทั้งหลังโปกปูนหมดเลยอ่ะมันจะมีเลขจากสารติดกันเนี่ยอันนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยหลังนี้ค่ะที่ว่ามี
เอาของมาหมดไหมเนี่ยออกมาหมดไหมสำคัญ
มันก็มีบางส่วนนะคะ
ครับ
ก็มีบางส่วนนะเพราะว่าเขาไม่ให้ไอ้นั่นแล้วมันเริ่มแล้วควันมันเยอะอะ
ตอนนี้จิตใจเป็นไงบ้างป้า
ธรรมดาก็เสียใจร้านเพิ่งมาเปิด
เพิ่งมาเปิด
อ่าทีแรกอยู่นู้นแล้วก็เพิ่งมาเปิดนี่มันก็ธรรมดามันก็
อืม
มันก็ใจหายนะ
จ้า
ออกไปหมดไม่ใจหายแหละเพราะว่าเราเพิ่งลงทุนเนี่ย เป็นธรรมดา